ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในช่องเจ้ายูโร XD กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาทำอาชีพตัดไม้นะครับมาดูกันว่าเราจะรวยกันหรือเปล่า ถึงพอดี โอเคนะผมวันนี้ก็มาทำอาชีพตัดไม้นะครับผมนะทุกคน ก็อย่างแรกนะครับทุกงานนะครับต้องทับ GPS มาก่อนนะครับเพื่อเป็นการนำทางไม่ให้เราหลงนะครับผม ก็นี่นะครับอันที่2เลยนะครับงานขุดงานตัดไม้นะครับ แล้วก็ มันจะวิ่งมาตรงนี้เลยนะใกล้ๆเลยนะครับผม แล้วก็มันจะมีต้นไม้อยู่ประมาณ 5-6 ต้นนะตรงนี้นะ ก็วิ่งมาที่ต้นไม้นะครับผมแล้วก็กด N นะครับผม มันก็จะตัดแบบนี้เลยนะครับผม คูลดาวน์30 วินะครับผมนะ วิ่งมาที่ต้นไม้นะแล้วก็กดตัดนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็คูลดาวน์30 วิแล้วก็วิ่งวนไปเลยนะครับผมนะ มันอยู่ใกล้กันนะครับผม ไม่ยากนะครับผมไม่ยากไม่ยาก ก็ EP ที่แล้วเป็น EP เก็บส้มนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัว i ไว้ให้ ละกันนะครับผมนะ ใครยังไม่ดูก็ไปดูด้วยนะครับผม โอเคก็ขอตัดภาพไปยาวๆเลยละกันนะผมขอเร่งสปีดคลิปเลยละกัน โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เก็บไม้มาได้70 อันแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะเอาไปขายกันนะว่าเราจะได้เงินกี่บาทนะครับผมนะ เดี๋ยวเอาเสกมอไซค์มาก่อนเลยนะครับผม น้ำมันเหลือน้อยด้วยจะหมดระหว่างทางเปล่ายังไม่รู้นะครับ แถวนี้มีคนพวกเอารถมาจอดทิ้งไว้เยอะ นะครับผม เดี๋ยวเราตรงไปที่ตลาดกันเช่นเคยเลยนะครับผมนะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนถึงตลาดเลยแล้วกัน นะครับผมนะ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงตลาดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเจอไอ้แก่คนเดิมนะครับผมไม่ใช่ไอ้คนที่ขับรถนะไอ้คนที่รับซื้อนะครับผมนะ เอ้ยกระโดดขึ้นไปดิอ๋อเป็นไรเนี่ย โอเคนะผม กด N เพื่อขายเช่นเคยนะก็ขึ้นมาอันแรกเลยนะครับผมสำหรับไม้ตอนนี้ราคาอยู่ที่86 บาทต่ออันนะครับ ผมก็มีอยู่71อัน ลองขายว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะครับรอดูกัน ได้เงินมา 6,106 บาทนะครับผมสำหรับงานเก็บไม้นะสำหรับมาสามารถมาตามกันได้นะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่มีงานจะทำอะไรแบบนี้นะก็มาตามกันได้นะครับผมนะ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะผมนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าโดเนทมาได้นะผมนะ ใต้คำอธิบายนะผมไปสามารถไปโดเนทกันได้นะผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับบายครับผม